รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ตั้งอยู่ที่ หมู่สอง ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด บริหารสถานศึกษาโดย นางปัทมาพรศรีเนตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สามสิบเอ็ด คน ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามภารกิจงานดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด คน มีนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสี่สอง สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ดำเนินการจัดกิจกรรมและโครงการดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ดำเนินการทั้งในรูปแบบกลุ่มสนใจ และแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนอำเภอ ห้องสมุดไทยคิด บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ได้ดำเนินงานตามจุดเน้นการดำเนินงานและงานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย กิจกรรม ไวท์โซน กศน.ปลอดภัยไร้สารเสพติด โครงการ กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ยกระดับผลิตภัณฑ์ สินค้าและบริการ โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการเรียนรู้ ในการดำเนินงานทุกกิจกรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน มีการนิเทศ กำกับ ติดตามงาน และรายงานผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ได้รับรางวัลและการยอมรับดังนี้ ได้รับประกาศแต่งตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่สอง รางวัลผู้อำนวยการกศน.อำเภอดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มร้อยแก่นสาร ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเกณฑ์เป้าหมายขั้นสูง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการใช้สารานุกรมไทย ระดับประถมศึกษา กลุ่มร้อยแก่นสาร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก